สวัสดีครับอาจารย์จานะครับ เรามาดูเนื้อหาต่อนะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยอาจารย์เพิ่งคุยกันว่าอะไรบ้างที่จะออก midterm นะ ก็บางส่วนที่อัดไปแล้วเนี่ย มันก็มีบางตัวที่ไม่ออก midterm นะครับ น่าจะมีสักหัวข้อเดียวแหละ ไว้เดี๋ยว อาจารย์ก็เอาคลิปทิ้งไว้อย่างนั้นแหละเผื่อรุ่นอื่นเขา ออกเหมือนกันนะ แต่ว่าไอ้ส่วนที่จะอัดเข้าไปใหม่เนี่ย เพิ่มเติมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวตัวไหนที่ไม่ออก midterm ก็จะไม่อัดนะครับ เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเอาเรามาดูเนื้อหาตัวนี้ต่อนะครับ ตัว 4.7 ตัวนี้เนี่ย มันเริ่มแถวๆนี้นะ มันคือ simplification of force and couple system ครับ ก็แปลง่ายๆคือการย้ายแรงย้ายโมเมนต์ครับ จากรูปนะ มีประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เดี๋ยววาดรูปอย่างนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้ย โอ้ย โทษ โต๊ะรกรุงรังมาก จากรูป เรามีมืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีไม้อยู่นี้ อันนี้จุด B นี่จุด A แบบแรกนะ ตัวบนลงครับ รูปแรกเนี่ย แรงมันกระทำอย่างนี้ ที่จุด A ตัวเนี้ยเราสามารถย้ายแรงที่จุด A ตัวเนี้ยไปอยู่ที่จุด B ได้ เพราะว่าแนวการวิ่งของแรงมันวิ่งอย่างนี้อยู่ละ การย้ายแรงจากจุด A ไปอยู่ที่จุด B เนี่ย มันจะทำให้ไม่เกิดโมเมนต์นะครับ เพราะว่าแนวของแรงมันวิ่งผ่านจุดหมุน ก็คือจุด B อันนี้ง่าย sense มันแบบบอกตรงไปตรงมาอยู่ละ แต่ว่าอีกรูปหนึ่งที่เป็นแรงกระทำตรงนี้ F นะครับ ดังนั้นเนี่ยการจะย้ายแรง F จากจุด A เนี่ยมาอยู่ที่จุด B ได้เนี่ยF อย่างนี้นะครับ มันจะต้องเกิดโมเมนต์ที่เกิดจากแรงชุดนี้นะดังนั้น ผลของการย้ายแรงมาอยู่ที่จุด B อ่ะ สิ่งที่เราได้มันจะต้องเป็นแรงอย่างนี้ แล้วก็มีโมเมนต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งโมเมนต์หายังไงก็คือโมเมนต์หาจากตัวแรงคูณกับระยะตั้งฉากนั่นเอง คอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้นะ สมมุติว่าฉันวาดรูปเพิ่มนะครับ ถ้า อันนี้เป็นมือเราเหมือนเดิมนะ เรามีจุด B เรามีจุด A อย่างนี้ ถ้าแรงตัวนี้เนี่ยมันกระทำเฉียงเฉียงอย่างนี้บ้างล่ะ เช่นแรงกระทำ เอียงๆอย่างนี้อ่ะ F อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สิ่งที่ก็คือเหมือนเอารูปบนกับรูปล่างมาประกอบร่างกันนั่นเอง เราก็ทำการแตกแรงชุดนี้ไว้ให้กลายเป็นแรง F ก่อน Fx อย่างเงี้ย แล้วก็แตกแรงชุดนี้ให้กลายเป็น Fy อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวว่า อย่างนี้แล้วกัน แล้วเราก็ย้ายแรงนะ จะเห็นว่าเราก็สามารถย้ายแรงตัว Fx ออกมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ นะแล้วเราก็สามารถย้ายแรง Fy มาอยู่ที่ตรงนี้ได้ ดังนั้นเนี่ย Fx เราย้ายไปอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ไม่เกิดโมเมนต์เพราะว่าแนวแรงมันวิ่งผ่านจุดหมุน แต่ว่า Fy ตอนเราย้ายมาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดโมเมนต์ขึ้นตามทิศทางนี้ทันทีนะครับ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยไปหาผลรวมของแรงที่ตรงนี้เอา แล้วก็หาผลรวมของโมเมนต์ที่ตรงนี้เอา นี่คือลักษณะโจทย์ที่เป็น2มิติเว้ย สมมุติว่าถ้าเรามีคล้ายๆกันนะ ถ้าเรามีคานหน้าตาอย่างนี้จึ๊บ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  <coughs> แล้วเรามีแรงกระทำอยู่2-3แรง เช่นมีแรง1อย่างเงี้ย F1 มีแรงF2 สมมติอย่างนี้ แล้วก็มีแรงF3 อย่างเงี้ย สมมติ งั้น เราจะย้ายไปที่จุด O เพราะว่าจุด O เป็นจุดหมุนของเรา เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราคำนวณพวกนี้เราจะดูว่าจุด O เนี่ยมันรับแรงเท่าไหร่ รับโมเมนต์เท่าไหร่ เพราะว่ามันเอาไปใช้ในการดีไซน์ตัวพวก support อีกทีนะครับเอาละมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ สมมุติว่าเราย้าย F1 ไปอยู่ที่จุด O อย่างเงี้ย มันก็จะย้ายไปอย่างนี้ง่ายๆ แล้วมันก็จะเกิดโมเมนต์ขึ้นตัวหนึ่งที่เกิดจากแรง F1 ถูกไหมเพราะว่าทิศทางมันต้องไปตามแนว F1 อยู่แล้วนะครับ สมมติเราย้าย F2 ไปมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะเกิดโมเมนต์ที่เกิดจาก F2 โอเค แล้วเราย้าย F3 ไป มันก็จะย้ายไปได้ตรงๆ เพราะว่ามันวิ่งผ่านแนว ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซิกมาหาแบบแรงรวมที่ตรงนี้เอา แล้วก็ซิกมาหาโมเมนต์รวมที่ตรงนี้เอา โดยวิธีการแบบ หาผลรวมก็หาแบบเวกเตอร์ครับ ดูเครื่องหมาย ดูทิศทางอะไรง่ายๆ โอเคนะ คอนเซ็ปต์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ในตัวอย่างชีตเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น2มิติกับ3มิติแหละ เดี๋ยวดูตัวอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวอย่างนี้ 4.14 นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ก็เริ่มจากการดูรูปก่อนเลย รูปก็เป็นคานง่ายๆนะครับ ให้ระยะต่างๆมาครบ แล้วก็มีจุดให้มาจุดเดียวคือจุด O ดังนั้นเนี่ยสงสัยเดี๋ยวต้องหาอะไรที่ตรงนี้แหละ แล้วก็ให้แรงมา 4K 5K 3K นิวตันนะครับ แล้วก็ให้มุมให้ทิศทางอะไรต่างๆมาครบถ้วนดีนะ ทีนี้ ดูโจทย์นะครับ นี่นะ keyword ของมันคือ replace นะครับ replace ก็คือการแทนที่ล่ะดังนั้นคอนเซปต์ตัวนี้ก็คือ มันต้องการจะย้ายแรงแล้วล่ะ ไปที่จุด O แน่ เพราะว่าในนี้ mark จุดมาให้จุดเดียว ให้ทำการ replace หรือว่าย้ายแรงแล้วก็ตัว couple ที่เกิดขึ้นนะครับดังรูปนะ เพื่อที่จะหาแรงลัพธ์นะครับ แล้วก็ตัว couple หรือว่า moment นะที่เกิดขึ้นที่จุด O ครับ ก็คือเปลี่ยนรูปนี้ให้กลายเป็นเวอร์ชัน แรงเดียว โทษที ให้กลายเป็นเวอร์ชันที่เป็นแรงที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์วาดรูปให้ดู อย่างนี้ละกัน เพื่อที่จะได้พอเข้าใจว่าปลายทางแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น หาปากกาก่อน ปากกาก็ใกล้หมึกหมดละ ใช้เยอะมากอะล้างผ่านมากเลยนะ เอาละรูปเป็นอย่างนี้นะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยววาดรูปไปทางตรงนี้อีกทางนึง โอเค นะกล้องเหมือนจะ ใกล้ไปเว้ย มีจุด O อยู่ตรงนี้ มีจุด O อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือระยะ 0.1 0.1 นะ ตรงนี้ มีแรงกระทำอยู่ตรงนี้ ระยะตรงนี้ 0.2 ใช่ไหมใช่ มีแรงกระทำอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแรงกระทำอยู่ตรงนี้ โอเค สเก็ตเป็นอย่างนี้นะครับ ระยะตัวนี้ 0.2 ระยะตัวนี้ 0.3 ตัวนี้เป็น 3 4 5 เอาละข้อมูลที่เรามีทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะครับ จุดอันนี้เป็นจุด O อันนี้มีแรงปื๊ด 3K นิวตัน อันนี้มีแรง 4K นิวตัน อันนี้มีแรง 5K นิวตัน โอเค คิดง่ายๆ ตัวนี้มุม 30 ดังนั้นสิ่งที่เราทำแตกระยะหรือไม่ก็แตกแรงครับ ง่ายๆ เราเริ่มจากการแตกแรงก่อนแล้วกันนะ เคสนี้แตกแรงง่ายสุด ตัวนี้ก็จะได้3 cos 30 ใช่ไหม ตัวนี้ก็จะได้3 sin 30 โอเค ถัดไปแตกชุดนี้ไว้ จึ๊บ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  ตัวนี้ก็จะได้5แล้วคูณ3หาร5ตัวนี้ก็จะได้5แล้วก็คูณ4หาร5เสร็จครับ ทีนี้เราก็ไล่จัดการเลยเว้ยเพื่อที่จะหาอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวจะเขียนง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไล่หาปากกาที่มันไม่ค่อยได้ใช้ก่อน เดี๋ยวมันหมึกมันจะหมดไม่เท่ากัน เราเริ่มจากการหาแรงลัพธ์ ที่จุด O เว้ย ซิกมา F X ก่อน ดังนั้นเนี่ยเราก็มีแรง x อะไรบ้างเราก็จับมารวมกันนะ เรามีแรง x ตัวแรกคือตัวนี้นะครับ3 cos 30 นะ ใช้เป็นเครื่องหมายบวก เพราะว่าวิ่งไปในทิศบวก x นะครับ แล้วก็มีแรงอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ก็คือบวก 5 แล้วก็3ส่วน5เป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกัน เพราะว่าวิ่งไปทางบวก x หมดละไม่มีอะไรละนะครับ จับรวมค่า เอาค่าจากในหนังสือเลยแล้วกันนะครับ 5.598 K นิวตันครับได้มาละตัวแรก ถัดไป หาซิกมา Fy ครับซิกมา Fy ก็ดูว่ามีแรงอะไรบ้างที่วิ่งในแนวแกน y นะตัวแรกคือตัวนี้นะครับ3 sin 30ไว้ใส่เครื่องหมายบวกไปเพราะว่าชี้ทิศบวก y ทิศขึ้น มีตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก่อนแล้วก็ใส่ c ใส่เครื่องหมายลบนะครับเพราะว่าชี้ทิศลบ y แล้วสุดท้ายคือตัวนี้5 4ส่วน5นะครับใส่เครื่องหมายลบเพราะชี้ทิศลบ y ชี้ลงนะครับ ดังนั้นรวมมาป้งปั้ง ก็เป็นลบ 6.50 K นิวตันครับหน่วยเลขออกมาอันนี้เป็นบวกนะอันนี้เป็นลบนะครับเพราะว่าชี้ลง ได้ละแรงที่2ทีนี้สุดท้ายก็คือหาซิกมาโมเมนต์รอบจุด O ครับ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด O แล้วก็เล็งจุด O เอาไว้มีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดโมเมนต์นะโอ้เยอะเลยนะเดี๋ยวค่อยๆไปทีละเรื่องนะครับ เอาเป็นเซตแล้วกัน เซตแรกเราดูตัวแรงนี้ก่อนละกันนะครับแรงสีม่วงๆชุดนี้ก่อน ตัวนี้ เอาละเวลาจะทำพวกนี้เนี่ยให้กำหนดนะว่าตามเข็มเป็นบวกหรือทวนเข็มเป็นบวกซะ จะได้แทนค่าง่ายนะครับในหนังสือเนี่ยอาจารย์กำหนดแบบในหนังสือเลยตัวนี้เป็นบวก ดังนั้นไล่ดูทีละตัวนะ ดูตัวแรกนะครับ30 ไซน์30นะ คูณกับระยะ 0.2 เว้ย ใส่เลขเข้าไปอย่างนี้ก่อนแล้วดูว่าตัวนี้ตามเข็มหรือทวนเข็ม จุดหมุนอยู่นี่นะ ดังนั้นแรงตัวนี้เนี่ย หมุนทิศนี้ทวนเข็มใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป ถัดไปดูตัวนี้ ระยะคือ3 3ต้องเป็น3เว้ย คอส30เว้ย คูณระยะ 0.1 แล้วดูว่าทิศนี้ตามเข็มหรือทวนเข็มจุดหมุนอยู่นี่นะตัวเนี้ยตามเข็มดังนั้นตามเข็มก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไป เสร็จแล้วว่าแรงสีม่วง ถัดไปเป็นแรงสีแดงเว้ยเอาแรงสีน้ำเงินก่อนก็ได้ แรงสีน้ำเงินนะ ก็ใส่ไป4คูณกับระยะ 0.2 นะฮะเสร็จปุ๊บดูว่าตามเข็มหรือทวนเข็มนะถ้าไม่แม่นก็นิ้วจิ้มจุด O ไว้ ตัวเนี้ยตามเข็มนั้นตามเข็มใส่เครื่องหมายลบ โอเคนะครับสุดท้ายสีแดง ใช้แดงนี้ดีกว่าเว้ยไม่ค่อยได้ใช้จะได้หมดพร้อมๆกัน ดูตัวนี้เอาตัวแรกนะครับเอาตัวนี้ก็ได้5 3ส่วน5นะ แล้วคูณกับระยะนี่ 0.1 นี่นะ แล้วดูว่าตัวนี้ตามเข็มหรือทวนเข็มนะ ตัวนี้ทวนเข็ม นี่นะครับ ตัวนี้ทวนเข็ม ดังนั้นใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป สุดท้ายเป็น 5 4 ส่วน 5 แล้วคูณกับระยะเต็มที่ตรงนี้เลยนะ 0.5 แล้วดูว่าตัวนี้เป็นตามเข็มหรือทวนเข็ม ตัวนี้เป็นตามเข็มนะครับ ดังนั้นใส่เครื่องหมายลบเข้าไป เอาละนี่คือทั้งหมดของแรงที่กระทำอยู่ที่ตัวรูปทรงชุดนี้ ท้ายที่สุดคำนวณค่าออกมาไว้ก็จะได้ว่า เอาตามค่าตามหนังสือเลย ลบ 2.46 กิโลนิวตัน เมตรนะ ลบ 2.46 เคนิวตันเมตร โอเค นั่นแปลว่าซิกมาโมเมนต์ก็คือ 2.46 เคนิวตันเมตรนะ ทิศตามเข็มอย่างนี้ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายลบ เอาละเมื่อเรารู้ทุกอย่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะประกอบร่าง แรงทั้งหมดเข้าไปที่ รูปเดิมให้ดูนะ นี่คือจุด O เรารู้ว่าผลรวมของแรง Fx เนี่ยคือ 5.598 K นิวตัน ผลรวมของแรง Fy เนี่ยคือลบ 6.50 K นิวตัน แล้วผลรวมของโมเมนต์เนี่ย 2.46 K นิวตันเมตรนะ ตามเข็ม เนี่ยครับ simplification มันคืออย่างนี้แหละ มันคือการทำให้ไอแรงจำนวนหลาย ๆ แรงที่กระทำที่จุดต่าง ๆ นะครับ ย้ายทุกอย่างมาอยู่ที่จุด O แล้วการย้ายแรงที่เกิดขึ้น มันก็จะเกิดโมเมนต์ขึ้น งั้นเนี่ย รูปนี้คือรูปแรกของตัวโจทย์ที่เรามีมา รูปนี้คือรูปที่มัน simplify มาเรียบร้อยแล้ว ก็คือทำยุบแรงทุกอย่างรวมกันย้ายมาอยู่ที่จุด O ทำทุกอย่างแล้ว เนี่ยแหละครับคือปลายทางของคำว่าเนื้อหาที่เป็น simplification เขียนเนาะเดี๋ยวลองดูโจทย์อื่นๆ น่าจะพอได้ไอเดียนะครับ น่าจะพอเห็นภาพงานขึ้น ประมาณนี้ครับ